วันนี้ผมก็จะมาบอกเคล็ดลับการหาตั๋วใบสุ่มทั้ง 10 วิธี ปรบมือครับ
AHHA GAMER
เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมพบกับผม AHHA GAMER เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า BLEACH Mobile 3D นะครับผม โอเคนะครับผมก่อนที่เพื่อนๆที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการสนับสนุนด้วยนะครับผมโอเค ถ้าเพื่อนๆกดแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมโอเค ในขั้นแรกนะครับผมเราจะไปที่ภารกิจประจำวันนะครับผมภารกิจประจำวัน เราจะมาดูนะครับผมในภารกิจประจำวันจะมีทั้งหมด 2 ใบนั่นเองก็คือว่าสมัครทั่วไป 5 ครั้งเราจะได้ตั๋ว 1 ใบแล้วเราทำภารกิจครบ 200 คะแนนนะครับผมเราก็จะได้ตั๋วอีก 1 ใบนะครับผม นี่คือวิธีที่ 1 เราจะได้ทั้งหมด 2 ตั๋ว นั่นเองนะครับผมต่อวันนะครับผม และต่อไปนะครับผมวิธีที่ 2 วิธีที่ 2 มากดตรงที่วิธีครับผม มากดตรงที่วิธีแล้วไปดูตรงไหนตรงที่ดันเจียนครับผมแล้วกดไปที่ราตรีล่าวิญญาณนะครับผมในส่วนของราตรีล่าวิญญาณนะครับผมมันจะสุ่มนะครับผมในแต่ละวันมันอาจจะได้หินเลื่อนขั้นบ้าง แล้วก็จะได้ชิ้นส่วนอเนกประสงค์นะครับผมแต่บางวัน ถ้าเพื่อนๆดวงดีก็จะได้ตั๋วทั้งหมด 2 ใบนะครับผมต่อวันมันจะดีมากๆ และจะทำให้เพื่อนๆนั้นประหยัดเพชรได้หลายวันเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนที่ 3 นะครับผมจะหาได้ในวิธีเช่นกันครับผมกดไปที่สมาคม แล้วตรงที่ตัวแทนยมทูตทั้งหมดจำนวน 35 ที่เหลือนะครับผมพอเราทำเสร็จใช่ไหมทุกคนแล้วเรากดตรงที่สวมใส่นะครับ ตรงที่สวมใส่แล้วมันจะขึ้นใบนี้ขึ้นมานะครับผมในใบนี้แหละเพื่อนๆใบทั้งสีเขียว สีฟ้าแล้วก็สีชมพูเนี่ยมันจะสุ่มแจกนะครับผมใบตั๋วเหลืองสุ่มใบนี้นี่เอง ตอนนี้ผมก็สะสมได้ 146 และเดี๋ยวผมจะรองินอลันคานะครับผมและคลิปถัดไปผมจะได้สุ่มงินอลันคาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม โอเค ในส่วนที่ 4 นะครับผม ในส่วนที่ 4 จะเป็นท้าสู้จำกัดเวลานะครับผมกดไปตรงที่ข้างบนนะครับผมที่เป็นดาบไขว้ กดเข้ามาแล้วในอันที่ 2 นะครับผมมันจะเป็นรูปไอคอนนี้ครับผมมันจะแจก ก็เพื่อนๆก็ไปท้าสู้ลองดูนะครับผมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของรางวัลกดไปตรงที่รางวัลนะครับผมแล้วเพื่อนๆก็เลื่อนไปเมื่อเพื่อนๆทำคะแนนได้ 4,800 เพื่อนๆจะได้ตั๋วมาอีกหนึ่งนะครับผมแล้วก็เราก็เลื่อนดูไปเรื่อยๆ และพอได้ 8,400 เราก็จะได้ตั๋ว มาสุ่มมาอีก 1 ตั๋วนะครับผมเราก็จะเลื่อนดูไปอีก 14,800 เราก็จะได้มาอีก 1 นะครับผม แล้วก็ 23,000 นะครับผมเราก็จะได้มาอีก 1 ส่วน 1,800 ผมรับไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ในแบบที่ 4 นะครับผมและวิธีที่ 5 เราจะกดไปตรงที่ร้านค้าครับผม จะไปในส่วนของร้านค้าไร้สิ้นสุดนะครับผมร้านค้าไร้สิ้นสุดจะเลื่อนมาตรงข้างล่างสุดนะครับผมแถวสุดท้ายเลย จะใช้ทั้งหมด 100,000 ชื่อเสียงไร้สิ้นสุดนะครับผมเพื่อซื้อ 1 ใบต่อ 1 วันนะครับผมค่อนข้างที่จะสูงมาก แล้วในต่อมาก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าเซเลเท ใช้ชื่อเสียงการประลองนะครับผม 1,500 จะสามารถซื้อได้ต่อวันนะครับผมต่อไปก็คือว่าร้านค้าตำหนักนะครับผมจะใช้ 1,500 ชื่อเสียงอันดับนะครับผมคือร้านค้าสมาคมนะครับผมเลื่อนขึ้นมานิดหน่อย จะใช้ค่าบริจาคนะครับผม 3,000 เพื่อแลกกับ 1 ตั๋วทองนะครับผมเราสามารถซื้อได้ทุกวันนะครับผม และก็ต่อไปร้านค้าสุดยอดฝีมือนะครับผมใช้ชื่อเสียง 500 นะครับผมเพื่อที่จะแลก 1 อันนะครับผมแค่นี้เพื่อนๆก็โหได้หลายตั๋วแล้วนะครับผมและวิธีต่อไปนะครับผมวิธีที่ 6 วิธีที่ 6 จะเป็นในส่วนของห่อลดเวลานะครับผมจะเป็นตรงนี้นะเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ นี่จะเป็นตัวนี้ครับจะสุ่มตั้งแต่ 2 ใบถึง 30 ใบเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ตั๋วไว้สุ่มก็สนับสนุนตัวเกมได้เลยนะครับผมจะมีทั้งหมด 10 ใบ 15 ใบ แล้วก็ 20 ใบนะครับผมซื้อให้ถูกต้องด้วยนะ ถ้าคนไหนจะสนับสนุนตัวเกม แล้วคราวนี้ก็จะไปในส่วนของกิจกรรมจำกัดเวลาครับผมตรงรูปมือถือเนี่ยกดเข้าไปครับผมในส่วนนี้ก็ในแต่ละครั้งมันจะสุ่มให้นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะดูด้วยเนี่ยเห็นไหมมันมีตั๋วสุ่มสีเหลืองนะครับผมก็มีให้ตรงนี้เช่นเหมือนกันถ้าเพื่อนๆสนใจแต่ผมแนะนำว่ากิจกรรมนี้อาจจะไม่น่าสนใจครับผมอย่าไปสุ่มให้เปลืองเงินเลยนะครับและต่อไปนะครับผมวิธีที่ 9 วิธีที่ 9 จะไปในส่วนของเมาส์นะครับไปเมาส์แล้วเราก็สามารถซื้อได้เลยครับ168 เพชรฟ้า นี่ก็คือวิธีที่เพื่อนๆจะซื้อก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผมคำนวณให้ดี แล้วคราวนี้วิธีที่ 10 วิธีสุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะกดไปในส่วนของกิจกรรมรูปแมวกวักนี่เองและคราวนี้กดไปที่ VIP ครับผมแล้วเพื่อนๆก็สามารถซื้อเป็นแบบรายวันได้เลย มันจะแจกทุกวันนะครับผม 4.99 นะครับผมเราจะได้ 30 วันแล้วจะได้ 180 เพชรแล้วก็ได้วันละ 1 ตัวนะครับผมซึ่งอันนี้ก็คนไหนที่เล่นประจำก็สามารถเติมได้เลยครับมันคุ้มมาก ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเติมสะสม เติมสะสมก็เพื่อนๆก็เลือกเติมได้เลยในแต่ละวันที่เพื่อนๆจะเติม ก็สูงสุดอยู่ที่ 10,000 9,980 นะครับผมก็จะได้มาที่ 6 ตัว เพื่อนๆก็สามารถเลือก rate ที่ตัวเองจะเติมได้เลยแต่สำหรับผมเติมคุ้มที่สุด สำหรับผมเติมคุ้มที่สุดคือเติม 2,980 คริสตัลนะครับผมเราจะได้ตัวนี้มา 10 อันนะครับผมก็ถือว่าคุ้มแล้ว แล้วก็ต่อไปนะครับผมเติมรายวันนะครับผมถ้าเติมรายวันก็เติมประมาณ 980 คริสตัลต่อวันนะครับผมเราก็จะได้ทั้งหมด 6 ตั๋วก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับผมนี่ก็เป็น 10 วิธีที่ผมค้นคว้าแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีแนะนำอื่นก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่รับชมนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย